โอ้มันอยู่ที่เราแหละถ้าเราตั้งใจจะไปถึงก็ไปถึง จะเป็นกองเป็นทองหรือห้องหรือชั้นอะไรเนี่ย ก็แล้วแต่เราเหมือนตำแหน่งในโลกนี้ก็เป็นของกลางเลยจ้ะ อยากจะเป็น คนจนคนชั้นกลางคนรวย เศรษฐีมหาเศรษฐีบรมเศรษฐีเนี่ย เป็นพระราชา นี่มหากษัตริย์อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นตำแหน่งของกลางๆของโลกนะจ๊ะ ก็แล้วแต่เราเลือกที่จะเป็น ถ้าอยากจะเป็นคนจนก็จงใช้ความตระหนี่ หวงแหนทรัพย์ นี่นะจ๊ะ นอกจากไปทำบุญด้วยตัวเองแล้วห้ามคนอื่นก็ทำด้วยอาจจะอย่างนี้จะสมปรารถนา จะยากจน นี่นะจ๊ะ แต่ถ้าอยากจะรวยหรืออยากจะ เป็นชนชั้นสูงก็ต้องสั่งสมบุญเยอะๆอย่างนี้นะจ๊ะ เออ นี่นะจ๊ะแล้ว ถึงจะเข้าไปสู่ตำแหน่งตรงนั้นได้ชนชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูงอะไรต่างๆเหล่านี้นี่นะจ๊ะ เพราะเราคือ
ผู้ออกแบบชีวิต